สวัสดีครับ FC นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวิธีการทำงานครับ วิถีเกษตรอีสานยุคใหม่ยุคพัฒนานะครับ นะครับ เรามาดูบรรยากาศตอนกลางคืนนะพี่น้องนะครับ มาดูการจัดเตรียมงานนะครับ เนาะ ว่ากลางคืนมีอะไรนะครับ ได้จัดเตรียมไว้มั่งแล้วนะครับนะ หลายๆ จุดก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ เอา เรียนเชิญพี่น้องที่จะเข้ามาร่วมงานในวันพรุ่งนี้นะครับนะ นะครับ เรียนในงานนะครับ ไฟเฟยก็ติดเรียบร้อยนะครับ สว่างไสวทุกจุดนะครับ ไปนะครับ นี่ โอ้ นะครับ นี่ก็เป็นพระศิวลีนะครับ ประดิษฐานอยู่ที่กลางสระนะครับ นี่นะ นี่ถ่ายเวลากลางคืนนะครับ นะ ไปพี่น้อง มีหมาวิ่งตามหน้าครับนะ เออ <laughs> ลูกน้องครับ ลูกน้องนะครับ เนี่ย เอา มาวัดก็เห่าครับตอนนี้นะครับ โอ้ เอา หลบ หลบ เวทีหมอลำก็มาแล้วนะครับ นะ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเวทีอยู่นะครับ รอชมพรุ่งนี้ได้เลยนะครับ สำหรับหมอลำนะครับ พี่น้อง โอ้ คณะใหญ่ครับ คณะใหญ่นะครับ ถือว่าคณะใหญ่เลยนะครับนี่ อู้ เอา กำลังเตรียมครับ คอนวอยครับ คอนวอย ลำโพงครับ นี่จัดเตรียมกลางคืนเลยนะครับนะ เพราะว่าแสดงพรุ่งนี้กลางวันนะครับนะ จะเริ่มแสดงแต่เช้าเลยนะครับ นะ เอา นี่ครับ ตอนนี้น้ำสูบก็สระก็ยังสูบอยู่นะครับนะ สูบแต่เช้าแล้วนะครับ เราจะไปดูตรงปะรำพิธีนะครับ พี่น้องนะ เอาครับ นี่ รถหมอลำนะครับ คอนวอยนะพี่น้อง ในบริเวณโรงทานนะครับ ตอนนี้ก็ถึงประรำพิธีเรียบร้อยนะครับ ก็มีเอากล้วยเอาอะไรมาห้อยนะครับ นี่ มีหน่อไม้นะครับ มีสตอนะครับ ตัวมีสับปะรดนะครับ มีแก้วมังกรด้วยนะครับ โอ้ หลายอย่างนะครับมะละกอนะครับ นี่ ฟักทองขนุนนะครับ มาเต็มครับมาเต็มนะครับ นะครับ บริเวณ นี้จะเป็นที่วางองค์พระกฐินนะครับพรุ่งนี้นะครับนะ โอ้ก็มีอัฐบริขารเยอะแยะเลยนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นที่ นะครับ รับบริจาคนะครับ นี่ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงไหนก็ปูเสือนะครับ ก็ ติดผ้าเรียบร้อยนะครับ โดยทางเจ้าหน้าที่นะครับอบต.บ้านเพิ่มนะครับนะ มาติดผ้าไว้นะครับ โอ้ก็ถือว่าโอเคนะครับ การจัดงานก็ 100% แล้วนะครับนะ ก็เหลือแต่พรุ่งนี้นะครับ บริเวณเต็นท์โรงทานนะครับนน เวทีหมอลำนะครับนะ เรียบร้อยนะครับ ครับ นี่ครับบริเวณงานนะครับนะกลางคืนก็ยังทำงานอยู่นะครับนะ โอ้ เอานะครับนี่ อัฐบริขารนะครับ มีหมากมีโอ้ กล้วยนะครับมะพร้าวนะพี่น้องมีน้ำมี โอ้หลายอย่างนะครับนะเครื่องพระกฐินนะครับโอ้ทำออกมาดีนะครับนี่ มะกอนะครับนี่เป็นวิธีนะครับ ทางภาคอีสานนะครับนะสืบต่อปฏิบัติกันมาแบบ เนิ่นนานแล้วนะครับ โอ้นะพี่น้องนะครับ เชิญชวนนะครับพรุ่งนี้เชิญชวนนะครับนะ เชิญชวนมาร่วมงานนะครับนะมาอิ่มบุญอิ่มกุศลด้วยกันพี่น้องนะครับนะ มีโรงทานนะครับ มีหมอลำนะครับ นะช่วงกลางวัน นะโรงทานนี่ก็ สลับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามานะครับนะนั่นคือว่ามีทั้งหมดก็ตอนนี้ที่ทราบข่าวมาก็ประมาณ 29 โรงทานครับนะแต่มีทั้ง2วันนะครับ พี่น้อง ทั้งวันที่9และวันที่10นะครับนะสลับโรงทานนะครับ ก็เชิญชวนพี่น้องนะครับ เข้ามาร่วมงาน ภายในวัดถ้ำผาสวรรค์นะครับนะ งานมหากฐินนะครับนี่ สามัคคี ครับทางเจ้าหน้าที่นะครับกรรมการหมู่บ้านนะครับนะ มาเฝ้าครับนี่ จัดเตรียมงานครับ โอเคประมาณนี้พี่น้องนะครับนะพรุ่งนี้ก็ เราชมบรรยากาศงานนะครับ ช่วงกลางวันเด้อพี่น้องนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ